อ้าว ชื่อเสียงยังไง
ชื่อเพชรศิลป์ชัยครับผมวัสดุภัณฑ์ครับ
ใช่ อะไร
ผมวัสดุภัณฑ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
สุดยอดครับวันนี้
สุดยอดสุดยอดไงสุดยอดไง
ชนะครับ
ชนะมีเสียวมี
ครับไม่
หัวใจหัวใจ
อะไรไหม
ครับ มีเสียวนิดหน่อยครับ
มีเสียวยกไหน
ปลายยกสาม
ออกไปสั่งไม่โดนอะไร
ตกใจเสียงเชียร์
ตกใจเสียงเชียร์เสียงว่าเสียงเชียร์ โอ้ถ้ามาชกราชดำเนินลุมพินีราชดำเนินนี่คนอยู่เยอะแล้ว
ครับ
ไหนจากเซียนมวยนะจากฝรั่งนะ
ครั้งแรกด้วยครับตื่นเต้นครับมาต่อยที่ครั้งแรก
ฮะ ครั้งแรกในชีวิตเหรอ
ครับ
อุ้ยครั้งแรกเหรอ
ต่อยที่อื่นนะต่อยที่
ครับแต่ต่อยที่อื่นครับแต่
แต่ที่เหลือเยอะไหม
ราชดำเนินครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ
โอ้ ตกใจ เสียงเชียร์เลยนะเอาที่อื่นไม่มีเสียงเชียร์เหรอ ก็มีกัน
ตื่นเต้นเวทีด้วย
โอเคตอนนี้หายตื่นเต้นยังขอโทษนะ
หายตื่นเต้นแล้ว
โอ้โหใจยังตุ๊บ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 เลยโอ้ เอาฝากแฟนมวยตามหน่อยไหนๆก็มาครั้งแรกแล้วเนี่ยเอา
ครับติดตามผม ช่วยเป็นแรงใจแรงเชียร์ติดตามเด็กคนนี้ด้วยครับ จะทำให้สุดยอดครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตนะโอ้มาไกลเลยวันนี้มาแจ้งเกิดถึงราชดำเนินนะไม่
ครับ
ชนะมาตลอดนะไม่แพ้ดีไม่แพ้ใครดีชนะมาตลอดไม่ก็ได้ต่อย
ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ ชนะมาตลอดเลยชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ชนะ5 ไฟต์ติด
ห้าไฟต์ติดแล้ว
นี่ ลูกที่ห้า
ห้าไฟต์ติดแล้วโอ้เป็นแชมป์แล้วมั้งเนี่ยนะตั้งเป้าที่ไหนตั้งเป้าแชมป์ที่ราชดำเนินนะ
ครับ
เอาให้ได้นะพิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
130
ฮะ
130 ครับ
เอาล่ะครับจับเป้าดูดีๆนะฮะเอ้าบอกแฟนบอลติดตามน้องหน่อยฮะ
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับเพชรศิลปชัยกบภูเก็ตวัสดุภัณฑ์นะครับ
ครับ
รัฐบาลภูวิลล่านะครับก็ตั้งใจมาชกต้องคือทำมวยแบบศิลปะครับตอนนี้
ครับผม
ไม่ได้ทำมวยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ก็มีแววด้วยแล้วก็ความตั้งใจก็มี
ฮะ ครับ
แล้วก็กระดูกประสบการณ์มวยได้ มาชกที่นี่ก็โอกาสดีเลยครับจะได้มีชื่อเสียงของอนาคตจะได้เป็นแชมเปี้ยนด้วยครับ
ครับผม ครับผมเอาละครับติด
ขอบคุณมากครับฝากด้วยครับ
ตามดีๆเลยนะครับเอาชื่ออะไรเนี่ย
เพชรศิลป์ชัยครับ
เพชรศิลป์ชัยนะฮะติดตามเลยครับโอเคครับ
ครับ